สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News อุ๊งอิ๊งแจงปมเด็กวัย สิบเจ็ด อ้างเป็นแฟนคลับเปิดเพจให้ หลอกเงินผู้ใหญ่ลงทุนหลักแสน อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร บุตรสาวนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์อินสตาแกรม เผยถึงกรณีถูกเด็กวัย สิบเจ็ด ปี แอบอ้างเป็นแฟนคลับ ชวนไปลงทุน โดยบอกว่า ทำผิดพลาดอะไรขอโทษ ขอโอกาส ผู้ใหญ่หลายๆคนก็พร้อมให้อภัยนะคะ อย่าโกหกสร้างเรื่อง ให้คนอื่นเดือดร้อนเลยค่ะ ที่พี่ลงพี่ก็เสียใจ ที่โดนน้องโกหกเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ น้องก็จัดการเรื่องของน้องไป ไม่ต้องดึงใครไปเกี่ยวข้องให้วุ่นวายค่ะ The truth is never as painful as discovering a lie ก่อนจะแจ้งกรณีดังกล่าวว่า น้องบิวอ้างว่าเป็นแฟนคลับพี่มาสักพักหนึ่ง ทำเพจให้พี่มีคนตามกว่า หนึ่งพัน เคยมาเจอกันที่กรุงเทพสองครั้ง จริงๆไม่อยากลงแบบนี้ แต่พอดีน้องอ้างไปเยอะมาก จนเรื่องวนมาถึงพี่ ทำให้คนอื่นๆเดือดร้อน ได้ยินมาว่าชวนผู้ใหญ่หลายคนลงทุนเป็นแสน แต่ตอนนี้ไม่มีเงินคืน และอ้างว่าอิงกำลังช่วยจัดการ ซึ่งอิงไม่รู้เรื่องเลย ล่าสุดน้องส่งมาขอยืมเงินพี่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท พี่ก็ตกใจ เด็กน้อยอายุ สิบเจ็ด ปีจะเอาเงินไปทำอะไรขนาดนี้ เล่าเรื่องวนไปมา พูดไม่เหมือนเดิมสักรอบเลย เอาเป็นว่ารายละเอียดก็ช่างมันนะ รู้แล้วว่าโกหกทั้งหมด ขอยืนยันตรงนี้ว่าไม่ได้รู้จักครอบครัวของน้องนะคะ ที่น้องอ้างว่าคุณพ่อทำธุรกิจสีเทา และอิงร่วมทำด้วยไม่เป็นความจริง ยังไม่เคยเจอหรือรู้จักที่บ้านน้องเลย และน้องไม่ได้ทำงานที่มูลนิธิไทยคม น้องเคยชวนทำบุญให้โรงพยาบาลที่ภาคใต้ช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดหนัก ก็ได้โอนเงินช่วยเหลือไปผ่านบัญชีโรงพยาบาลแค่นั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ